สวัสดีค่ะสำหรับชาว ธาตุลมกุมตุลแล้วก็เมถุนนะคะ ดวงความรักของคุณกันยายน 2566 ราศีวันที่เกิดดูตามโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะ แบบสากล เดี๋ยวปันลงไว้ที่รายละเอียดใต้คลิปว่าใครเกิดวันที่เท่าไหร่ราศีอะไรนะคะ แล้วก็ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกคอมเมนต์ที่น่ารักนะคะ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม กดติดตามเอาไว้ด้วย เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไป แล้วก็ ไม่ต้องห้ามก่อน ห้ามซีเรียสกับคำทำนาย เพราะ คนโสดเนี่ยปันตั้งใจที่จะ ทำเหมือนเป็นพลังบวก พลังงานดีๆ ที่แยกออกมาจากคลิปที่แรนดอมที่ชอบ ที่ทำบ่อยๆ ก็คือแบบคู่ที่คุยกันน้อยไม่ได้คุยกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ให้รับแต่พลังงานดีๆไป ถือว่ามาฟัง นิทานก็ได้ เรื่องราวของใครก็ไม่รู้ก็ได้ที่เป็นเรื่องราวดีๆ เจอความรักที่ดีนะคะ เรามาเริ่มกันเลย คืออยากทำพอดแคสต์แหละ แต่ว่า ยังคิดไม่ออก อันนี้ก็เลยใช้ไพ่ไปก่อน อามา หน้ากาก การแยกจาก เอางี้ที่ผ่านมาชาวธาตุลม กุมตุลเมถุนอาจจะเคยเจอกับความรักที่มัน มีอะไรปิดบังคุณ มีอะไรที่พูดไม่หมด ไม่ได้โกหกแต่พูดไม่หมดประมาณนี้ด้วย มีคนเข้ามาหวังผลประโยชน์แบบนี้ด้วยก็ได้นะคะ เจอแต่ความรักที่มันไม่ได้เฮลตี้ แล้วมันเป็นช่วงแยกจากในตอนนี้ด้วยในตอนนี้นะมันเป็นช่วงที่คุณจะต้องเรียนรู้ การกลับมารักตัวเองการ ได้เจอ safe zone ก็คือ ด้วยตัวเองอะการกลับมามีความสุขได้ด้วยตัวเองการเรียนรู้ที่จะดูแลตัวเองอยู่ในช่วงนี้ แล้วสิ่งต่างๆที่มันเคยเกิดขึ้นนะคะเหมือนสอนคุณทางอ้อมหรือเป็นบทเรียนเพื่อให้คุณแบบ เวลามีความรักแล้ว ไม่โหยหามีความรักแล้วไม่ยึดติด มีความรักแล้วคุณยังดูแลตัวเองได้ไม่เอาชีวิตของตัวเองไปฝากไว้กับใคร ทีนี้ ปันเห็นไพ่ใบนี้พอคุณเริ่มรักตัวเองมากๆคุณจะมี energy ของความสดใส การรักตัวเองคืออะไรพื้นฐานเลย ไม่ทำให้ เคยไหมเวลาที่เราทำอะไรที่มันแบบ ทำให้เราเสียใจทำให้เราร้องไห้ แล้วลองเปรียบเทียบว่า เวลาเรารักใครเราจะไม่ทำให้คนนั้นเสียใจร้องไห้ใช่คุณได้เรียนรู้ตรงนี้และมันทำให้คุณยิ่งมีเสน่ห์แห่งความน่ารัก แม้ว่าคุณจะผู้หญิงผู้ชายแต่คุณมีความน่ารักมากยิ่งขึ้นนะคะพลังงานมันซอฟต์อะ และทำให้มีคนเข้ามาชอบในความน่ารักของคุณนะ แต่คุณจะต้องผ่านตรงนี้ให้ได้ก่อนคือการเรียนรู้การมีความสุขได้ด้วยตัวคนเดียว อามา <coughs> ชาวธาตุลมตอนนี้เป็นไง Chariot ทำอะไรหลายอย่างเลยหรือเปล่าบางทีแล้วอ่ะเหมือนกับคุณโฟกัสไปในเรื่องของ การทำงาน <coughs> การหาเงินเป็นหลัก บางคนรีบทำงานรีบกลับบ้านหรือในกรณีที่บางคนก็ติดบ้านมากยิ่งขึ้นคุณเหมือนเป็นคนที่ เป็นเดอะแบก เป็นเดอะแบกของ ครอบครัวหรือปัญหาทุกอย่างคุณแบกรับหมดเอาจริงๆแล้วอ่ะ เดี๋ยวนะ ขอคิดคำก่อน คุณในช่วงนี้จะเซนซิทีฟในเรื่องของคำพูด ของคนอื่นมากๆเลย แต่เก็บ พยายามระวังพวกข้อคิดคำคมที่มัน dark อะ พอเคยไหมเคยไปอ่านคำคมอันไหนมาแล้วฝังอยู่ในหัวมันเหมือนกับ เราอ่านหนังสือเมตตาเราก็จะเป็นคนมีเมตตา เราอ่านหนังสือ เราอ่านข้อความที่มัน ชีวิตต้องสู้ชีวิตต้องดิ้นรนเราก็เป็นแบบนั้น แปลกอย่างนะ บางคนเดินทางบ่อยด้วยนะช่วงนี้ คิดเรื่องเงินเป็นหลักเลยค่ะราชินีถือเหรียญปัญหาทุกอย่างต้องใช้เงินค่ะคุณปันด้วย <coughs> หลายอย่างที่คุณจะต้องรับผิดชอบหลายคนโสดนานนะ โสดนานนะนี่ คือบางทีแล้วอ่ะคุณจะเป็นคนที่เก็บอาการกลัวเสียฟอร์มคือเกิด ชอบนะแต่ไม่แสดงออกบางทีแบบนี้ก็มีเหมือนกันค่ะ คุณโฟกัสไปในเรื่องของการเงินมากๆเลยคือคุณเป็นคนใจดีมากนะ อยากอยู่นิ่งๆอยากอยู่เงียบๆอยากอยู่คนเดียว คิดตรึกตรองไตร่ตรอง บางทีแล้วอ่ะคุณอยู่คนเดียว มีพลังงานชีวิตเยอะมากๆเลยนะคะเหมือนกับ บางคนก็อยู่ในช่วงทำสมาธิบ่อยขึ้นแบบนี้ด้วยก็ได้แต่นั่งไม่ค่อยนานแต่ก็อยากทำ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งมีการตัดสินใจอะ ทำไมถึงตัดสินใจว่าเฮ้ยฉันพร้อมที่จะเปิดรับใครเข้ามาแล้วหรือยังนะ ฉันดีพอหรือยังนะ มีอะไรที่ฉันจะต้องมีอะไรที่ฉันทำให้ตัวเองอีกได้บ้าง ประมาณนี้ด้วยนะคะ คุณน่ะเคยลงทุนลงแรงในความสัมพันธ์ แต่ไม่ได้รับอะไรกลับมา ได้รับแต่การถูกแทงข้างหลัง ถูกหักหลัง ฉะนั้นแล้วอะถ้าเกิดแล้วช่วงนี้คุณดูดวงบ่อยขึ้นแล้วก็ถ้าเกิดว่ามีใครเข้ามา คุณจะดูดวงก่อนเลยว่าคนนี้โอเคไหมคะผ่านไหมคะประมาณนี้นะ คือใครจะบอกว่างมงายไม่ฉันไม่ได้งมงายฉันเกินคำว่างมงายไปไกลแล้วประมาณนี้ไม่ต้องซีเรียสนะปันก็เป็นค่ะเวลาปันจะทำอะไรอย่างเงี้ยอย่างล่าสุดจะไป ทำ affiliate ปันเปิดไพ่ก่อนเลย ทำได้ไหม มูเตลูนี่มูมากมูเรื่องเงินเรื่องทอง มีเคล็ดลับ คือปันเวลาปันทำบุญเสร็จใช่ปะเขาบอกทำบุญไม่ให้หวังผลทำบุญไม่ให้ขอปันขอค่ะปันขอว่าขอให้ปันทำงานน้อยๆได้เงินเยอะๆแล้วทุกวันนี้ก็เป็นนะ อ่ะมา ต่อชวนเมาส์ออกนอกเรื่องเฮ้ย Judgment ในเดือนกันยายนเดี๋ยวมีมานะนี่เดี๋ยวนะเฮ้ย The Sun นี่ ชีวิตใหม่การเริ่มใหม่กำลังจะเกิดขึ้นใครที่ตอนนี้กำลังเบื่อเซ็งกระจายกับชีวิตเดี๋ยวได้มีเรื่องน่าตื่นเต้นแหละ Justice มีคนเข้ามาจริงๆ Justice 2ดาบ มีคนเข้ามาให้คุณได้ตัดสินใจจริงๆนะนี่ Strength 9ถ้วยโอ้โห คือชาติที่ผ่านมาหัวใจของคุณ บอบช้ำ ในตอนนี้คุณแข็งแกร่งพอแล้วที่จะมีความรักใหม่ได้แล้ว เลิกคิดทบทวนตัวเองได้แล้วว่าดีพอหรือยังคุณดีพอสำหรับตัวเอง จะมีคนเข้ามาแต่คุณจะเป็นคนที่ไม่ทำอะไรในความสัมพันธ์นี้แล้ว แต่เหมือนเขาเป็นคนทำอ่ะ เพราะว่าปันเห็นไพ่ Judgment คือ คุณจะชอบเขาเหมือนกัน เพราะ คนนี้เข้ามาเหมือนทำให้คุณ ยิ้มได้ หัวเราะได้ ลืมเรื่องราวในอดีตที่มันเจ็บปวด ระวังน้ำหนักขึ้นด้วยนะ แล้วก็ ปันเห็นในเรื่องของเขาอ่ะจะเป็นคนที่ รู้จัก ดูแลเอาใจใส่เหมือนกันกับคุณเลย คนนี้เหมือนเวลาคุณ เจอปัญหาอะไร เรื่องเล็กเรื่องใหญ่ เขาจะให้คำแนะนำคุณได้ เขาจะเป็นคนที่ทำให้คุณแบบจากที่แบบ เฮ้ยฉันขอโสดจะทำให้คุณเริ่มเขวละ เพราะเขาดูอบอุ่น ในอดีตคุณเคยทำอะไรไว้ คุณกำลังจะได้รับ แน่นอนว่าเป็นเรื่องราวที่ดีค่ะเพราะไพ่9ถ้วยคุณอาจจะเป็นคนที่ทุ่มเทให้กับคนอื่นมาก่อน9ถ้วยเนี่ยจะเป็น ดาวพฤหัสในราศีมีน เป็นอะไรที่ต้องให้ไปก่อน แต่ไอการให้นั้นนะคุณอาจจะไม่ได้จากคนนี้คุณอาจจะได้จากอีกคนหนึ่ง เรามาดูกันต่อนะคะ ความรักครั้งใหม่ที่จะเข้ามาหาคุณ มันจะเป็นอะไรที่ เป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างแบบเรื่อยๆคือมันไม่เหนื่อยสี่ดาบเนี่ยมากับ Temperance คือ ไม่ต้องมีการปรับเปลี่ยนอะไรกันมากแต่โอเคอาจจะต้องมีการจูนกันนิดนึงแต่มันเป็นความสัมพันธ์ที่สงบอะค่ะเป็นความสัมพันธ์ที่พอเดอะสตาร์มาล้าง เป็นความสัมพันธ์ที่สบายๆเป็นความสัมพันธ์ที่ ชิลๆชิลๆมากเลย เขาลักษณะเป็นยังไงเรามาดูกันนะคะ ลักษณะของเขาจะเป็นคนที่เด็ดเดี่ยวเป็นคนที่กล้าตัดสินใจไม่โลเลไม่ลังเล อาจจะมีอายุเยอะกว่าคุณหรือ ทัศนคติที่เป็นผู้ใหญ่มีความคิดที่เป็นผู้ใหญ่มากกว่าคุณมีความ เจ้าระเบียบอยู่เหมือนกันนะมีความเจ้าระเบียบเช่น สมมุติว่ามีดอันนี้เอาไว้ปอกผลไม้มีดอันนี้เอาไว้หั่นเนื้อคือจะแบบอย่างนั้นเลย ของต้องวางเป็นที่เพราะถ้าบ้านรกเมื่อไหร่พลังงานชีวิตเขาจะไม่มีแล้วก็เขาจะเป็นคนที่ ประหยัด แต่ไม่ประหยัดกับของกิน ถ้าเขาชอบกินอะไรต่อให้สิ่งนั้นจะแพงแค่ไหนเขาก็กิน บางทีแหละแต่จะมีช่วงที่เขาตะบะแตกเหมือนกันคือ เวลาประหยัดก็คือประหยัดประหยัด เวลาใช้ คือใช้แบบ เราอึ้งอ่ะ คือต้องถูกใจเขาด้วยนะ ของที่เขาจะซื้อเขาอาจจะไม่ใช่สายเปย์แต่ถ้าเป็นเปย์เรื่องกิน คุณไม่มีอดอะกับคนเนี้ย แล้วเป็นคนที่ดูแลบริวาร บริวารก็คือคนรัก หรือสัตว์เลี้ยงคนในครอบครัวดีมากๆ เป็นคนใจดีค่ะ เป็นคนใจดี ใจดีจริง อ๋อ เป็นคนที่รักบ้าน ติดบ้าน รักครอบครัว คือเขาจะเป็นคนที่ให้ความสำคัญกับครอบครัวเป็นที่หนึ่ง คุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายายของเขา แล้วเขาจะชอบอยู่บ้านไม่ค่อยชอบออกไปไหนสักเท่าไหร่ เพราะบ้านเขาเหมือนมีครบทุกอย่างอะ 6 ดาบ เขา อ๋อ เข้าใจแล้ว อะไรที่ทำให้เขาทุกข์ใจ อะไรที่ทำให้เขาไม่สบายใจ คนนี้ตัด แล้วคนนี้มีประสบการณ์ในการใช้ชีวิตค่อนข้างที่จะเยอะเหมือนกัน มันเลยทำให้เขาบางทีแล้วอะ ถ้าเกิดอดีตเขาเคยทำผิดพลาดอะไร เขาจะไม่ทำผิดพลาด อีกในเรื่องเดิมๆอะ แล้วก็ก่อนที่คุณจะเจอคนนี้ คุณจะมีลางสังหรณ์อะไรบางอย่างเกี่ยวกับความรักค่ะ เป็นคนหาเงินเก่ง เป็นคนหาเงินเก่ง แล้วก็ ใช้เงินไม่เก่งนะ เป็นคนเก็บอะ แต่ถ้าแบบจะใช้อย่างที่ปันบอก แล้วก็ จะเป็นคนที่ภูมิฐานคือเขาจะแต่งตัวถูกกาลเทศะ เสื้อผ้าบางทีอะเขาใส่ เสื้อยืดธรรมดา แต่พอมาอยู่บนตัวเขาดูแพงได้ นึกออกใช่ปะ คือเขาจะไม่ใช่คนแต่งตัวแฟชั่นจ๋า ไม่ใช่แต่งตัวแฟชั่นจ๋า แต่แต่งแบบเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของเขาอะค่ะ The High Prince 8ถ้วย เขาเคยผิดหวังในเรื่องของความรักมา เคยผิดหวังในเรื่องของความรัก เคยออกจาก ความรักที่มันหลอกลวง แล้วก็ ในช่วงที่ คุณเจอเขาอ่ะเขาจะบ้างานมากนะ แต่ว่า คุณอะไปทำให้คนบ้างานคนนี้สนใจ ในตัวคุณ สนใจได้ไง หนึ่งถ้วย คุณน่าจะเป็นคนที่น่ารักคนหนึ่งใจดียิ้มเก่งคือนิสัยเป็นธรรมชาติอะ และมันเป็นอะไรที่ เป็นความรู้สึกใหม่ๆของเขา เขาชอบอะไรในตัวคุณเขาชอบในความมุ่งมั่นความตั้งใจที่คุณจะทำอะไรบางอย่างโดยไม่ ย่อท้อง่ายๆแล้วคุณเหมือนเป็นคนที่เป็นคนสดใสเป็นคนที่ทำอะไรด้วย passion ทำอะไรตามความต้องการของตัวเองที่มันเป็นด้านดีนะคะ แล้วคือราชินีถือไม้เท้าคือคุณมีเสน่ห์มากๆแน่นอนว่าคนที่โฟกัสที่ตัวเองอ่ะมันมีเสน่ห์ คือมันไม่ใช่การเห็นแก่ตัวหรือแบบเฮ้ยฉันโฟกัสแต่ตัวฉันเองคุณเคยไปเจอคนที่แบบโฟกัสแต่ตัวเองปะ คุณยัง อันเนี้ยมันจะเป็นแบบ ลูกดวงที่เป็นสถานะคนคุยนะ ทำไมชอบจังไอคนที่โฟกัสแต่ตัวเองแต่ไม่โฟกัสตัวเราเลยเพราะว่ามันดูมีเสน่ห์อะมันดูแบบเขาดูแบบ รับผิดชอบตัวเองได้อะไรอย่างเงี้ยซึ่งคุณเป็น คุณเป็นคนใจดีอะ ที่เขารับรู้นะคือคุณเป็นคนใจดีมากๆเลยแล้วก็ ในหลายท่านอะคุณจะเป็นคนที่แก้ไขปัญหาให้กับคนอื่นๆด้วย The Empress ทำไมเขาถึงชอบคุณบางทีแล้วอะ The Empress คือ คุณเป็นคนที่ไม่โกรธไม่อาฆาตแค้นใครแต่ตัดจบเลยนะ The Empress ไม่โกรธไม่อาฆาตแต่ตัดจบ ปันมองว่าในตอนที่คุณเจอเขาคุณมีความสุขมากๆคือความสุขแล้ว ไอ้พลังงานความสุขเนี้ยมันดึงดูดแต่สิ่งดีๆคนดีๆเข้ามาแน่นอนว่าคนนี้ด้วยเหมือนกัน อาจจะเจอกันจากการทำงานและอีกในหนึ่งมีคนที่ น่าเชื่อถือได้เป็นบุคคลที่น่าเชื่อถือได้สำหรับคุณอะ เหมือนเป็นตัวกลางมีตัวกลางนำพาให้คุณกับเขาได้ มาเจอกันนะคะแล้วก็อาจเป็นจากการทำงานด้วยก็ได้ ราชินีถือถ้วยแต่คุณค่อนข้างเว้นระยะกับเขานะในเดือนกันยา นี้อ่ะเพราะคุณไม่แน่ใจ อาจจะกลัวเจ็บปวดอีกแต่ถามว่าคุยไหมก็คุยถ้าเกิดเขามาคุยแล้วให้ความสุข คุณก็สนใจในตัวเขาแหละแต่แบบว่า คุณจะค่อนข้าง รอบคอบ ในการเลือกใครเข้ามาในชีวิตมากยิ่งขึ้นนะคะคือ จะต้องชัวร์จริงๆอาจจะยังไม่ได้ถึงกับสละโสดเลยแต่ก็ได้เจอคนถูกใจที่ขอดูก่อนประมาณนี้ เขารู้สึกยังไงกับคุณนะขอดูสักหน่อยเขามองว่าคุณเป็นคนน่ารัก The Fool สี่เหรียญแต่เขาดูว่าคุณเป็นคนที่มีความลับคือ คุณจะเป็นคนที่แบบอาจจะโลกส่วนตัวสูงด้วยก็ได้แต่ความจริงไม่ได้โลกส่วนตัวสูงหรอกไม่ค่อยเปิดเผยเรื่องราวให้ใครได้รับรู้ จะเป็นคู่ของคุณด้วยนะ ที่เขาอ่ะจะเข้ามาเหมือน จากคุณเคยเศร้าเคยเสียใจหรือเคยเหนื่อยบางทีไม่จำเป็นต้องเรื่องความรักเสมอไปเหนื่อยการใช้ชีวิตอะไรแบบนี้ด้วยก็ได้ แต่เหมือนเขาเข้ามาเป็นพลังใจให้กับคุณอะคนเราอะเคยได้ยินไหมพอเจอคนที่ดีความสัมพันธ์ที่ดีเข้ามาไม่ว่าจะเป็นเพื่อนหรือคนคุยหรืออะไรทั้งนั้นเราจะมีแรงใจในการใช้ชีวิตเหมือนได้เอาตัวเองไปอยู่ในกับคนที่เห็นคุณค่าคุณอะ อามาไพ่ทำขวัญสักนิดสักหน่อย เนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นนะคะ เขาจะเป็นคนที่มีภาวะความเป็นผู้นำนะ คุณกับเขาจะมีไลฟ์สไตล์ อะไรบางอย่างคล้ายๆกัน อะไรอีกไพ่ราศีลัคนาดาวศุกร์ดาวจันทร์ของเขานะคะมาดูกัน พฤษภ ไฟเมษสิงห์ธนู กุมเหมือนคุณเลย สกอร์ปิโอพิจิก สิงห์ มีน ของคุณเป็นลมใช่ไหมถ้าลมกับไฟคบด้วยคบกันอ่ะอย่าใจร้อน ใส่กัน เคยได้เห็นลมกับไฟอยู่ด้วยกันปะ อลังการมากๆโอเคนะคะไว้เจอกัน คลิปหน้าก็ขอให้ทุกคนร่ำรวยความรัก ร่ำรวยความสุขร่ำรวยเงินทอง ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะโชคดีค่ะ